ดาบนี้ไม่ได้มาได้ง่ายๆเนื้อ
เอออย่างเท
วุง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 
่
วุงวุง ประเด็นเลยเราต้องเคลียร์ซอมบี้คืนนี้แล้วก็ ออกไปฟาร์มหาของ เราต้องทำ lightsaber ให้ได้
สิบ เอาหัวเทียนกี่อันนะครับ
สองอัน เฮ้ยหลบเฉยโอ้
เอาหัวเทียนสองอัน
ใช่
กัน
แขนขาด
หัวเทียนสองอัน
หัวเทียนสองอันแล้วก็เกียร์อีกกี่อันนี่แหละจำไม่ได้
copper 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 ingot
อืม
ตัวนี้ ต้องใช้อ่า
โอ้ stamina หมด
copper oak copper oak
เอ๊ะทำไมผีมันน้อยจังเทพ
มันยังไม่
ต้องเจอ
มาไม่ถึงหรือเปล่า
ค้อนต้องเจอค้อน ค้อน อืม เฮ้ยยัง อืม อืมโอ้โห
ครับกระสุน
โอ้เฮ้ย ทำไมมันเยอะจังอะ
พี่มีอันนั้นอีกไหม
มีอะไร
ดินประสิวอะไม่นี่ไงเยอะแยะ
gunpowder นะไม่มีว่ะกลัวไปเก็บไว้นู่นแหละ อย่าโดดก็พอ อย่าโดดก็พอ โอ้โห โอ้โหบอกว่าอย่าโดด เทพมันกระโดดตบเลยอ่ะมันมีตัวแปลกประหลาดมาว่ะ
ตัวไหนฮะ
มันเป็นตัวดำๆไม่ใส่เสื้อผ้าน่ะ ควักระเบิดแล้ว ไม่ไหวกับพวกมันละ อืมไป เอาไป เอาไปเลย เอาไป โอ้หลัง อืม
เออ
อืมระวังนะเทพมันตีแรง อืม โอ้
เฮ้ยพี่ติดเฮ้ยพี่ผมติดพี่ผมติด
ผม เทพ เทพวิ่งมานี่
โอ้เยอะเกินเยอะเกิน ไอ้เจี๊ยโดดผิดอีกว้าโดดโดดผิดแล้วก็ตาย
โอ้โห เฮ้ยตัวใหญ่มาอู้อู้โอ้
ตาย
เทพ
นะ
เพน
ผมตายแล้วผมโดดผิดตกลงมาตาย
เอ้า ไอ้ว่าเอ้ย เทพประเด็นเลยตัวใหญ่มันมาว่ะ ไอตัวส้มอ่ะ
พี่ล่อล่อมันไปที่อื่นให้หน่อยได้ไหม
ได้ได้ได้
ผมลงไปเก็บของก่อน
จัดให้ เดี๋ยวให้คุณลงไปก่อนนะ ขอทีละตัว เออฟันเร็วขึ้น แต่มันมาเยอะแบบนี้ โอ้โหโอ้ยเทพมันขึ้นมาแล้วโอ้ไม่ไอ้ เบิร์กดีมันรู้งานมันรู้งานมันอืม อืม อืม อืมโอ้
ยื้อมันไว้ยื้อมันไว้
เฮ้ย มันโดดมาได้ยังไง
เฮ้ยพี่ ลวดทองแดงหมดวะ
เอาไปไหม
ไอ้ลวดทองแดง
ไอเป็นวงกลมอ่ะนะ
หมดจริงด้วยอืม
เออกูก็ไม่มีว่ะ เทพ ตัวนี้ก็ตีจังเลย
ขาดตะปูเชือกแล้วก็ลัมเบอร์ ตะปูเชือกลัมเบอร์ตะปูเชือกลัมเบอร์ตะปูเชือก ตะปู เอ่อลัมเบอร์ลัมเบอร์
เมื่อไรจะเช้า
รู
โหโคตรเยอะ จิ้งจกก็อย่าลองดิ
ปู
อืม อืม
จกอยู่ที่ห้องใช่ไหม
อืม ใช่
<laughs>
เกือบ
อ่าก็มาดิครับ สีเครื่องยนต์
ไหนเทพเปิด ใช้ให้ดูหน่อยสิเพื่อน
ฮะ
เพราะ ไหนกับดัก
ไม่เนี่ยกำลังจะใส่อะไปใส่ที่โน่นไหม ให้มันขึ้น
ไปตรงไหน
อยู่เนี่ย
ตรงตรงนี้มันไม่มาเทพมันมันมาไม่ได้มึงต้องไปวางไว้ไว้บนนู้นน่ะ เนี่ยวางวางวางไว้ตรงเนี้ยเทพเนี่ยตรงที่กูยืน
ตรงทางมันขึ้นน่ะ
ใช่ตรงเนี้ยวางตรงนี้ได้ไหม
ไหน
เนี่ยที่กูยืนเลย เอาเลยกูถือดาบรอแล้วเทพมึงลงไปไหนเทพ
ว้าเฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ไอเทพเร็ว ไอเทพ มึงรอดไปนะ วิ่ง
เฮ้ย ไอ้บ้า โอ้มันขึ้นทางโน้นน่ะ
มันขึ้นทางนี้แหละ มึงวางไปเถอะเดี๋ยวมันมาเองอ่ะ วู้ ดูดิโอ้โห
วางไม่ได้อ่ะมัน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 บังอ่ะ
โอเคเดี๋ยวกูไปเดินอีกรอบ
ได้แล้วหนึ่งอัน
เออ สวย ออกเป็นการลากมอน โอ้โหแต่มันเยอะแบบนี้เดี๋ยวมันตันทางอย่าตันอย่าเอื้อเกือบ เทพมันจะใช้ได้นานเท่าไหร่เครื่องจักรมึงอะ อู้ เออใครกระโดดมา ระวังคนกระโดดมาแล้ว
คุมอยู่
สุดยอดเทพเอาชุดคือเอ้ยเฮ้ยเทพมันโดดมาแล้ว
เฮ้ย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 
โอ้ อยู่นี่มานี่เดียวเดียวได้เทพมึงดูเครื่องไว้ เออ จะดูไฟ
เออโดนเยอะอย่างงี้คุ้มคุ้ม
คุ้มคุ้มอย่างเงี้ยตรงเนี้ย เออสุดยอดเทพมึงมึงเหลือกี่เครื่อง
เลยสองเครื่อง
เอาว่าเดี๋ยวกูเตรียมของไว้ให้มึงทำเลยงวดต่อไป อย่างนี้ตายเกลี้ยงบอกเลย คือยับยับ รีเสิร์ชทั้งนั้น เทพมันพังแล้วอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวสร้างอีกอัน เฮ้ยไอตัวนี้มันเดินรอดวะพี่ ไอตัวคลานอะ
เหรอ เออไอ้บ้าเอ้ยตัวที่ตายยากด้วย เทพมันมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ฟันติด ไปไป เออนั่นแหละ เอาติด
อือ อ้าวถอยตกไปแล้วแน่นอนว่าแล้ว
เอาเทพมันมานี่มันอยู่ข้างหลังมันอยู่ข้างหลัง
เอาเฮ้ย
โอ้ยติด เออ โอ้ย
อือ ไอ้มีตัวไล่มาไอ้จ้า
มันเยอะไหม
เยอะเฮ้ยโอ้
เฮ้ย ขึ้นมามันขึ้นมานี่แต่ตัวคานนี่เอายังไงดีเทพ
เอ้าในเครื่องยนต์ผมเก็บมาวันนี้ไง เฮ้ยไอ้ข้างบนยังไม่ยังไม่หมุนเหรอ
ฮะ ใช่มันไม่หมุน โอ้โห โคตรน่ากลัวเลยไอตัวไอตัวคานอ่ะ
วางตรงนี้มันมันเหยียบไม่ได้
เทพเราต้องใช้แบบแทงแล้วป่ะเทพ
อยากไป ใช่เนี่ยกำลังจะกำลังจะวางครับ
เราต้องเอาแบบแทงขึ้นนะเพื่อน
พี่พี่ล่อไปอีกฝั่ง
แบบนี้มันมันลอดช่องว่ะ อ่าเราวิ่งอ้อมมานี่แหละ เออนั่นแหละ เอาแบบคุ้มๆเลย
ว่าจะไปซ่อมข้างล่างด้วยซ่อมไม่ได้
ทำไมวะ อือตัดไอ้นี่แบบไม่ได้ขยับ
ยิงให้มันเสียหลัก ตาย
สวย เอาเทพมันจะหยุดหมุนหรือยัง
ยังยัง
ยังยังเหลืออยู่เหลืออีกสามสิบเจ็ดครั้ง โอ้ยตัวนี้มันตีตายไหมเนี่ยถามจริงเหอะ
โอเคเหลือสองตัวนั่นแหละ ล่อมันไว้
โอ้
เอา
ด่วนเพื่อน รออยู่
เฮ้ย
เทพหลัง
มีตัววิ่งมา จะวางของ
กูพามันจ็อกกิ้งตอนเช้าสบายใจเฉิบ
ตรงนี้ตรงนี้พี่พามา
เคเค
พามาตรงเครื่องปั่นนี่แหละ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
พาลงมานี่ตรงนี้เลย
วู้ฮู้ เฮ้ย
เอื้อ
โอ้เทพมันน้อยไป
เอื้อมันแทงเรื่อยๆ เอื้อตาย
มันแทงเรื่อยแต่กูก็ต้องวิ่งเรื่อยๆเลย
พี่ พี่ พี่วิ่งอ้อมมานี่วะ
โอ้ โดนกูเฉย โอ้ โอ้ ใบมีดก็ตัดกูเองอีก เทพวันนี้มันจะตายไหม
เอื้อมันต้องตายแหละอะเอื้อ
เฮ้ยตายแล้ว
เอื้อตายแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยตายแล้วมันระเบิดอ้วไฟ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 
โอ้ ดื่มดื่มดื่ม
เฮ้ย
ใครจะไปรู้ว่าตายแล้วมันจะระเบิดวะ
เฮ้ยเฮ้ยพี่อาหารผมหมดเฮ้ยพี่
เอ้า
เอื้อตายเลย
ไอ้เทพ กูยุ่งอยู่กับมันอยู่
เฮ้ยพี่หนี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 
เอ้ายังโดนอีก
เอาหนี
บ้าเอ้ย
นี่กับดักเราดี
โอ้ได้รีเฟอร์สิบเจ็ด ไฟหมดนะ
ซ่อมก่อนเฮ้ยซ่อมเสร็จแล้ว
โอ้ เก็บไปเลย
อ่ะ
เก็บไปเลยเพื่อน
ต้องการมาก กิ่งไม้ทีนี้ จำเป็นมาก
เอาวะได้เวลาไปตัด อ้อยแล้วกู
แล้วก็ต้องมาทำเครื่องนี้ไว้เยอะๆทีนี้
มันเริ่มโหดเริ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วอะ เทพ ทำไมบ้านเราไฟไหม้เทพ
อือฮึ เฮ้ยเฮ้ย มันระเบิดเมื่อกี้
เทพ
ให้ไวเลยให้ไวเลยให้ไว
ไม่ไหวเลย
ให้ไวเลยทุบทิ้งเลยทุบทิ้งทุบทิ้งโอ้
กำลังพยายาม
โอ้ โอ้โอ้วิ่งผ่าไฟทุบทุบเร็วเร็วทุบ
เอาเอาทุบดิโอ้ไฟมันไหม้อยู่
นี่ ทุบอันนี้เออทุบอันนี้
ไป
ให้ตายเถอะ
ให้ตายเถอะ ชิบหายแล้วเทพเราต้องทำทางเข้าใหม่
อืม
มันไหม้ซะยับเลย
บันเทิงเลยอย่างงี้
โอ้ไอตัวไฟนี่มันโหดขนาดนี้ด้วยเหรอ
โอ้ ต้อง ต้องมีตัวโหดกว่านี้แน่นอน
เออ มันทำทางเข้าเราพังไปแล้วอะ
เดี๋ยวผมต้องเอาลูกธนูเก็บคืนก่อน
โอ้โหแล้วทางเข้าตรงนี้เราอัปเกรดเป็นอิฐไปแล้วเอ๊ะแต่ถ้าเราถ้าเราอัปเกรดหมดมันจะไหม้ไหมเทพ
นั่นแหละ ผมอยากรู้อยู่
ถ้าเป็นไม้แบบนี้ไม่ไหวว่ะ
อันนี้เป็นของที่ไว้ทำกับดักครับ
ยับแน่นอน
พี่ต้องไปรีบตัดไม้แล้วล่ะ
ใช่ ดาบนี้ไม่ได้มาได้ง่ายๆเนื้อ
เออ อย่างเท
วุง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 
่
วุงวุง <laughs> สุดยอด
มัน มันเรียนไอ้นี่เหรอ
เออ
ไหนดาบ Star Wars
วุงวุงวุง
อ๋อเนี่ย Lightsaber
ใช่ lightsaber เอาว่า
อันนี้อะไรเนี่ย อาร์ พี จี เหรอ อืม พี จีดัมเบอร์
ใช่ Grenade Launcher อาร์
ห้าสิบ
พี จี วุงวุงวุงเอาว่ะวิถีแห่งเจได แต่ว่า damage มันน้อยนะ <laughs> เน้นเน้นสวยงามไม่เน้นใช้งานเทพลองหันมาดูกูดิ
เน้นความสวย
กูเด่นไหม
อืม
<laughs>
เรืองแสง
ว่าอยากปะทะผีแล้วว่ะรีบมาดิ
เราจะเอาปืนไฟ เราจะเอา
กูกูกูกลัวมันเผาบ้านตัวเอง <laughs> มึง
ให้มันเผาไปทางนี้ไง เนี่ยให้มันยิงไปทาง
มึงมึง เออมึงต้องหาที่ตั้งดีๆนะเทพเทพกูว่า
ให้มันยิง
อีกอันหนึ่งที่น่าวางเลยคือคือตรงเนี้ยเพราะมันเดินเดินแถวนี้บ่อย
นั่นแหละปืนไฟอ่ะ
เนี่ยมึงมึงตั้งตรงนี้ได้ไหมแล้วหันหน้าเข้าเนี่ย
ได้ปืนไฟเนาะ
เออเออ
โอเคโอเคเดี๋ยวผมไปเอาตะปูก่อน
จัดไปเพื่อน
ไอ้ปืนไฟมันจะเผาแรงไหมวะพี่โดนบ้านไหมวะเนี่ย
ไม่รู้วางไว้ก่อน ไม่ตรงนี้ไม่เป็นไรมันไม่ลาม เอาเอาตรงนี้เนี่ยวางตรงนี้เทพตรงกูยืนเนี่ย
ตรงเนี้ยมันถ้าตรงเนี้ยมันมันพ่นไปช่องเนี้ยผมกลัวว่ามันมันจะโดนเสาบ้านตรงนั้นน่ะ
ไม่เป็นไรให้มันเผาไป สร้างใหม่ได้
พี่มาดู
ไหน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  เออ ฟุตติง
ติดทางเกตนี่หว่า
เอ้ยมันโหลดได้
F โหลด
เทพเทพมันมันต้องเอาน้ำมันมาใส่ดิ
ต้อง ต้องเอาอะไรใส่วะ น้ำมันเหรอ
เออ ใช่ไหม
น่าจะใช่แหละ
ไม่รู้อ่ะ ไหนเอ้ยกูมีอยู่ เออเทพกูใส่น้ำมันแล้ว
เท่าไหร่
เออ ไม่รู้แต่มึงเอาเอามาเยอะเลยเทพมึงเอามาเยอะ มันดีมากเทพมันดีมากมึงต้องมาเห็น
โอ้โหมัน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 หันด้วยเหรอ
เออมันหันเอง
ไอเชี่ยพี่ผมโดนเผา พี่
เอามึงโดนเผาได้ไง มึงอยู่ข้างบนไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้อ่ะ เออเมื่อกี้ ไฟโดนตัวเลย
มึงต้องมาเห็นเทพมึงต้องมาเห็น แต่ว่าน้ำมันหมดแล้วเทพ โอ้ เทพมึงต้องมาใส่น้ำมันด่วน เออนั่นแหละเดี๋ยวกูจะวิ่งไปให้มันเผา เทพมึงระวัง มันยิงมันยิงไม่เลือกด้วย
โอ้ ว้า
กูบอกแล้วว่ามันยิงไม่เลือก
เชียร์โคตรแรง
กูบอกเลย โอ้ดูมันยิง
ไปแล้วพี่ไฟกับผมอะไรจะดับเนี่ย
มันต้องรออะ เทพเราปิดไว้ก่อนไหม ปิดไว้ก่อนปิดไว้ก่อน
ปิดก่อนปิดก่อน
เทพเอาน้ำมันไปใส่ขึ้น โอ้โอ้ บ้าเอ้ย
กูหลบกูหลบ
โอ้โห
กูหลบแม่งเผาโคตรไกลไอ้เชี่ยเออ
มันโอ้ เฮ้ยปืนไฟนี่มึงช่วยช่วยใครกันแน่วะ
เออ นี่มานี่เถอะพี่
เออ
ไอ้ตายเถอะ
ไอ้สัตว์ มึงเผาช่วยผีใช่ไหม
จะบอกว่าน้ำมันหมดแล้ว
มึงใส่ไปแล้วเหรอ
อืมใส่ไป
ผีไม่ไม่ผีมันตายผีมันตายเทพหลัง
ให้มันมา เอื้อ
<laughs> ให้มันมา เอาวะ
เอื้อ
ขลังมาแล้ว
เดินรีโหลดก่อน
เออเออ เออไม่ได้ขยับ
แต่มันแต่มันตีเร็วเด้เนาะ
เออ
อือเผาต่อแล้วฮะ แม่งเผาโคตรไกล
แม่ง โคตรสุดยอดเลยอาวุธนี้ นึกว่ามันจะใกล้ๆที่ไหนได้มันเอาโคตรไกล
<laughs> ใช่แล้วมันหันเองด้วย
ผีก็ผีเถอะ อ้าวติดไฟ เออสุดยอด
เออเออ
สุดยอด
เฮ้ยกระถางต้นไม้พี่
ช่างแม่งเถอะไอ้กระถางเก๊เนี่ย เทพน้ำมันเหลือห้าสิบสองแล้วเก็บก่อนเก็บก่อน
เก็บเก็บพอพอให้มันเดินมาโดนกับดักครับ
พอก่อนพอก่อน
รอไอตัวไอตัวนั่นมาดีกว่า
มามาปะทะกับนักดาบเจไดหน่อยเร็ว เฮ้ยหลัง <laughs> ไม่ได้ขยับ บอกเลย เทพคนกูเอง เออ เออโอ้ เฮ้ย ไม่สตันเลยเหรอ
ตาย
เทพมันต้องมี lightsaber เหมือนกูแล้วล่ะ
ทำให้หน่อยวะผมไม่ได้เรียน
มึงเอาของมาเลย
เอาอะไรบ้าง
เอาหัวเทียนสองเกียร์หนึ่ง พลาสติกสาม แต่มันเบานะ damage มันเบามากเลย ต้อง up
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหมาจากไหนเนี่ย
อ้วอ้วพี่ผมตายว่ะอย่างงี้พี่แม่ง
ไอ้เทพมึงทำอะไรของมึงอะ
เอือ
ไอ้เทพ แล้วมันมาโคตรเยอะเลยเทพอุ้ยตัวใหญ่มาแล้วเทพ
อะไรนะ
ชิบหายแล้ว
เอ๊ะจอใหญ่มันอันนี้
ขึ้นขึ้นบ้านก่อนขึ้นบ้านก่อน มึงล่อมันไว้มึงมึงวิ่งออกไปล่อหรือว่ามึงจะเป็นคนเอาน้ำมันเอาน้ำมันไปใส่
เออ
มึงเอาน้ำมันไปใส่ดีกว่ากูอึดกว่ามึงว่ะ
อ่ะมา
อ่ะ พร้อมนะ
เออไปไปแล้วมัน
คอมมอนไอ้พวกเวน มานี่มานี่ เฮ้ยเทพมันกำลังตีเครื่องเทพเร็วๆ
รอมันไป พี่รอมันอุ้ยพี่รอมาทำไมทางนี้พี่รอไปทางไกลๆหน่อย
มัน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 ตีเครื่องพ่นไฟเราอยู่อ่ะเทพ
เออไม่ไม่พี่ล่อไปเลย
มันตีอยู่เทพมึงรีบวิ่งไปเทพ เร็ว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  พร้อมแล้วบอกกูนะ
เอออีกแล้ว
เอาติด ไอ้เหี้ยกูตายโอ้โห แม่งเอ้ยเดินไปติดต้นไม้ไอ้ติดก้อนหิน
เฮียมันมาเยอะเกินใส่ไม่ได้มันต้อง reload ก่อนเมื่อกี้อะ แล้ว reload ไม่ได้
แม่ง เคเทคออไป
หึ
กูได้แล้ว เฮ้ยมันตีเครื่องเราพังแล้วเหรอ
อืม
เฮ้ย อย่าอยู่เลยพวกเวน กระสุนกูเยอะ
เปิดหนึ่งตัวแล้ว
กระสุนกูเยอะ ยิงกันสนั่นเมืองบอกเลย
อืม
ระเบิดเอาเดี๋ยวระเบิดกูอยู่ไหน ไป ออกไป ไป อืม อืม เอามันให้จำหนักไปเลย เอาให้ยับ เอาให้ยับเพื่อน เอามัน เทพเหลือกระสุนเยอะไหม
เหลือสี่นัด หมด
ยิงได้ยิงได้ อืมอืม หมด
โอ้โหจาก พี่
อะไร
แม่งหายไปเยอะเลยว่ะ
อะไรหายไปเยอะ
ตายแล้ว research เหลือร้อยสิบแปดผมอุตส่าห์ไปครับจนเอ่อ สามร้อยอ่ะ
มึงไปเก็บกล่องมาแล้วเหรอ
เฮ้ยพี่พี่ไฟไหม้บ้านพี่พี่มาทุบหน่อย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาแล้วกูโดนล่วง แม่งเอ้ย
แม่ง repair ไม่ได้
ฮึบ อืม
เฮ้ย repair ได้พี่ repair ได้
ไม่ไม่ไม่ต้อง repair ให้มันไหม้ไปเทพให้มันไหม้ไปถอยมามึงอะเดี๋ยวมันเดี๋ยวมึงร่วงลงไปนะเว้ย เทพมันไหม้อยู่ปล่อยมันไหม้ไป
เออไม่ไม่ต่อแล้ว ผม repair ทันนะ
ปูมันไม่ไหม้หรอก ปูมันไม่ไหม้หรอก เอาดับได้เหรอ
ไม่ repair ซ่อมไง
เอาดับแล้ว ดับแล้ว
อืม
ซ่อมแล้วเติมน้ำมันเลยนะ เสร็จยังเทพ
เสร็จแล้ว
โอเค
อื้อหือเกือบโดน
โอ้โหอย่าเผากูนะ เทพกลัวรีบหนีเทพไปดิเทพอย่ามาอยู่ตรงนี้
เอาเอาเอาเอ้ยโดนปั่นโดนปั่น
โอ้มึงมาอุดตันเลยเนี่ย
ผมมาซ่อมอันนี้
อืม
เฮ้ยพี่ตก ไอ้เชี่ยจะตายแล้ว
มึง <laughs> มึงทำอะไรพวกมึง ดูมันเผาผีตัวนั้นมันเผาบ้านเราไปพร้อม โอเคว่ะปืนไฟเราสุดยอดเลย เยี่ยมเลย เผาแม้กระทั่งบ้านตัวเอง ปืนไฟไม่มีระบบแยกแยะเลยว่ะ
เกือบจะตายแล้ว
มันเผายับเลย เอาวะ น้ำมันเหลือเท่าไหร่เนี่ยเราใช้น้ำมันไปแทบจะหมดเลยเหลือสิบเอ็ด ขอเก็บก่อนแล้วกัน
อู้พี่นกโดนไฟเผา
ไอ้นกมันโง่มาก มันบินมาชน โอ้ เหนื่อยเลยเรา
โอ้พลาดพลาด อี พี นี้พลาดครับ
<laughs>
มัวแต่ฟาร์มเสร็จทำอาวุธวางวางวางเสร็จ
ว่า lightsaber lightsaber กูไม่ได้แพงเท่าไหร่เลย โอ้ปืนไฟโคตรแจ่ม
มันหมด อย่างโหด
ปืนไฟมันโหดมากเลย
เอ้าพี่ไม่ดับดับไฟเหรอ
ดับไฟอะไร ไม่ต้องดับมาหรอก
นั่นไง
ไม่อยากปลูกมาแล้ว
โอ้ อี พี นี้พลาดพลาดพลาดมันมาก อี พี นี้
<laughs> เดี๋ยวไปเจอ ใน อี พี ต่อไปแล้วกัน
อู้